สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญเก่านะครับของเมืองอุดรธานีนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองนะครับ วัดบ้านโนนยางรุ่นแรกนะครับ ออกปี สองสี่เก้าห้า นะ สร้าง หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เป็นเหรียญทองแดงผิวไฟนะครับ นะครับ นะเหรียญรุ่นนี้จะมีสองแบบนะ มีแบบตัดหูมาในตัวกับ กับมีหูนะ นะครับ ก็เป็นเหรียญหายากนะ ตามประวัตินี่ เหมือนว่า เป็นเหรียญที่แกะมาตอนแรกแล้วหน้าไม่เหมือนหลวงพ่อนะ หลวงพ่อก็เลยเก็บไว้นะครับในกุฏินะครับ จนปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะได้ออกมาจำหน่ายนะ เหรียญก็เลยจะมีสภาพที่สวยนะครับ ส่วนมากก็จะสวยนะที่เจอ นี่นะ นี่ ขอบตัดนี้เป็นตัดคมๆขาดๆอย่างนี้เลยนะ เนี่ยนะ เก๋เยอะมากนะครับ เก๋เยอะมากๆเลยนะครับ นี่นะ ดูดูขีดตรงที่หูนี่นะ อ่า อีกตำแหน่งหนึ่งคือทางซ้ายมือเรานะครับ นี่ตัดคมๆขาดๆนะ ด้านนี้ฉีกนิดนึงนะ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะ เผื่อใครเจอนะครับ แบบนี้รับเช่านะ สวยๆก็อยู่หลักหลายๆพันนะครับ ถ้าผิวไฟแดงๆเลยหลักก็อยู่ประมาณหมื่นนะครับ อ่า ใครมีส่งรูปมาดูได้นะนี่ ดูความคมนะครับ เห็นไหม คมชัดนะ การแกะตัวหนังสือนะ นี่ เก๋เยอะมากๆนะครับ เก๋เพียบเลยนะ เนี่ยนี่เห็นไหมเส้น ดูความคมชัดให้ดีนะ กับขอบตัดนะ ขอบตัดต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ ดูรูหูเจาะนะครับ จะปิ้นๆนะครับ นะ ใครเจอนะ ส่งรูปมาดูได้นะครับ ยินดีรับเช่านะ ส่วนมากจะเกนะ นะครับ หลายๆพันถึงหมื่นนะครับ แล้วแต่สภาพนะ ส่งรูปมาดูได้ที่ไลน์ที่ at sign Guncm นะ ใส่ตัวแอดด้วยนะ ตัวแอด หกตัวนะ กรอกมาให้ครบหกตัวเนี่ยนะครับ ขอบคุณครับ